ค่ะบทนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลลงตาราง MySQL นะคะโดยใช้ Python นะคะ ในบทก่อนๆนะคะก็จะทำการ connect MySQL นะคะแล้วก็ทำการสร้างตารางลงฐานข้อมูลนะคะทีนี้ในบทนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการเพิ่มข้อมูลลงตารางกันบ้างนะคะ การเพิ่มข้อมูลลงตารางก็คือการนำเอาข้อมูลลงไปแทรกในตารางฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะคะซึ่งจะสามารถเพิ่มทีละข้อมูลหรือว่าเพิ่มทีละหลายข้อมูลก็ได้นะคะโดยใช้คำสั่ง insert into นะคะแล้วก็รูปแบบการเขียนก็จะมีนี้ insert into นะคะ into ลงใน database ชื่ออะไรนะคะแล้วก็ตามด้วย value แล้วก็ค่าที่ต้องการที่จะใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง coding นะคะในการเพิ่มข้อมูลลงตารางเราก็ลองไปดูกันนะคะ อันนี้ขออนุญาตพาไปดูในตาราง test create table นะคะที่เราสร้างเอาไว้ในบทที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตาราง test create table นะคะก็จะมี id name first name last แล้วก็ favorite color แล้วก็เป็นแค่โครงสร้างฐานข้อมูลยังไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ ทีนี้เราจะลองเพิ่มข้อมูลลงไปในตารางนะคะ ก็ทำการ import โมดูลที่เรา ดาวน์โหลดติดตั้งเข้ามานะคะแล้วก็ทำการ connect ไปที่ ฐานข้อมูล training Python แล้วก็ทำการ insert into แล้วก็ตามด้วยชื่อตารางนะคะแล้วก็ตามด้วย คอลัมน์ที่เราต้องการจะเพิ่มนะคะก็คือ id name first name last แล้วก็ favorite color แล้วก็ value ค่าที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ id เรากำหนดให้เป็น null นะคะเพราะว่า เป็น auto อยู่แล้วเป็น primary key name first ให้เท่ากับ first name last ให้เท่ากับ last แล้วก็ favorite color ก็คือ black หลังจากนั้นนะคะก็ set name ก็ set encode นะคะเป็น UTF-8 นะคะแล้วก็ทำการเชื่อมข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการเพิ่มข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นว่า เข้าเงื่อนไขนี้นะคะก็คือเพิ่มข้อมูลถูกต้องนะคะ ทีนี้เราลองไปดูใน phpMyAdmin กันบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่า ในตาราง test create table เนี่ยมี id ก็คือ 1 first last แล้วก็ back ตามโค้ดที่เรา ตามคำสั่งที่เราได้เขียนเอาไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูสรุปการเพิ่มข้อมูลลงฐาน MySQL กันบ้างนะคะ ก็คือแม้ว่าจะเพิ่มข้อมูลเนี่ยก็จะต้องทำการเชื่อมต่อข้อมูลก่อนเช่นกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องทำการปิดเมื่อใช้งานเสร็จนะคะ คำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลลงตารางก็คือ insert into นะคะ แล้วก็ตามด้วย ชื่อตารางที่เราต้องการจะเพิ่ม แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มแล้วก็ value แล้วก็ตามด้วยข้อมูลนะคะ encode ที่ใช้นะคะควรเป็น UTF-8 นะคะ แล้วก็คำสั่ง SQL ก็คือ sql.encode แล้วก็ตามด้วย UTF-8 แล้วก็จะทำให้ช่วยอ่านภาษาไทยได้นะคะ ไม่เป็นภาษา ที่มันอ่านไม่ออกนะคะ อันนี้ก็จะจบในเรื่องของการเพิ่มข้อมูลลงตาราง MySQL ค่ะ